ฤดูกาลนี้ทีมของมิเกล อาร์เตต้าตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากหลังโชว์ผลงานได้อย่างย่ำแย่โดยเพิ่งกระเด็นตกรอบยูโรปาลีกรวมไปถึงรั้งอันดับ 9 ในศึกพรีเมียร์ลีก ส่งผลให้พวกเขาส่อแววชวดไปลุยยุโรปเป็นครั้งแรกในรอบ 25 ปีหรือเริ่มตั้งแต่ฤดูกาล 1995 หลังปัจจุบันมีแต้มตามหลังเวสต์แฮมในพื้นที่ยุโรปถึง 6 คะแนน แน่นอนเรื่องดังกล่าวทำให้เป็นกระแสว่าพลพรรคเดอะกันเนอร์เตรียมผ่าตัดทีมครั้งใหญ่เริ่มตั้งแต่โละผู้เล่นส่วนเกินออกเพื่อระดมทุนในการดึงผู้เล่นรายใหม่เข้ามาแทนไม่ว่าจะเป็นเอดูอาโด คามาวิงกามิดฟิลด์ดาวรุ่งจากแรนหรือฮุเซมอาอูอากองกลางจากลียงซึ่งล้วนแล้วต่างมีค่าตัวสูงด้วยกันทั้งคู่ และนี่คือ 5 แข้งอยู่ในลิสต์ต้นๆที่มีโอกาสจะย้ายออกจากอาร์เซนอลในซัมเมอร์นี้ ชื่อของแบ็คขวาสเปนกลายเป็นแข้งต้นๆที่มีข่าวเชื่อมโยงในการย้ายออกจากทีมมากที่สุดดาวเตะวัย 26 แม้จะยังเหลือสัญญากับไอ้ปืนใหญ่ถึงซัมเมอร์ปี 2023 แต่ก็มีกระแสข่าวลือว่าเขาเตรียมที่จะบอกลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้โดยมีบาร์ซ่ากับแปแชร์ให้ความสนใจ ขณะเดียวกันด้วยความที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์ม drop ลงไปในช่วงหลังทำให้สโมสรพร้อมเปิดรับข้อเสนอจากทีมอื่นและนำเงินไปซื้อแบ็คขวารายใหม่เข้ามาแทนที่โดยเขากำลังตกเป็นข่าวกับทาริกแรมตี้จากไบรตันและแม็กซ์อารอนของนอริชซึ่งทั้งคู่มีความเป็นไปได้มากที่สุดในตอนนี้ แบเลโน ในด่านดีกรีทีมชาติเยอรมันกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของอาร์เซนอลมาโดยตลอดนับตั้งแต่ย้ายมาจากเลเวอร์คูเซ่นเมื่อปี 2018 โดยมาเป็นมือหนึ่งต่อจากปีเตอร์เช็คที่ประกาศแขวนถุงมือ อย่างไรก็ตามเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาชื่อของนายด่านรายนี้ตกเป็นข่าวว่าเป็นหนึ่งในแข้งที่อาร์เซนอลต้องการปล่อยออกไปจากทีมเนื่องจากเจ้าตัวเล่นผิดพลาดบ่อยครั้งและช่วยทีมเก็บคลีนชีทได้เพียง 9 จาก 32 เกมเท่านั้น และด้วยความที่เจ้าตัวยังเหลือสัญญากับทีมถึงปี 2023 ทำให้สโมสรน่าจะได้ค่าตัวจากดีลนี้ไม่น้อยเลยทีเดียว เอสลีย์ แมตเลนไนท์ แข้งสารพัดประโยชน์ถูกปล่อยให้กับเวสต์บรอมวิชยืมใช้งานในฤดูกาลนี้ซึ่งก็ทำให้เขาได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอซึ่งเจ้าตัวมักจะถูกส่งลงไปเล่นในตำแหน่งกองกลาง ส่วนทางตอนอยู่กับอาร์เซนอลก็มักจะได้เล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กทั้งสองฝั่ง อย่างไรก็ตามดาวเตะวัย 23 ก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของมิเกล อาร์เตต้าแม้จะถูกขายขาดออกไปในซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนโดยมีหลายทีมให้ความสนใจทั้งลีดยูไนเต็ดและเอเวอร์ตัน ลูคัส ตอเรล่า มิดฟิลด์อุรุกวัยถูกปล่อยให้กับแอตเลติโกมาดริดยืมใช้งานในซีซั่นนี้หลังสโมสรจัดการดึงโทมัส ปาเตเข้ามาทำให้เขาไม่มีตำแหน่งที่จะลงเล่นกับอาร์เซนอล แต่ถึงกระนั้นชีวิตในแดนกระทิงดุของดาวเตะวัย 25 ก็ดูจะไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่นัก หลังตกเป็นตัวสำรองและได้โอกาสลงเล่นเพียง 19 นัดในลาลิก้าเท่านั้น มีโอกาสสูงที่จะโดนขายขาดออกไป และเมื่อเร็วๆนี้เจ้าตัวเคยออกมายอมรับว่าต้องการย้ายไปอยู่กับโบคาจูเนียร์ยอดสโมสรลูกหนังในลีกอาร์เจนตินหลังจบฤดูกาลนี้เพราะต้องการอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัว หลังเจ้าตัวเพิ่งสูญเสียคุณแม่ไปเมื่อเดือนมีนาคมเพราะติดเชื้อโควิด -19 มาเตโอ เกนดูซี่ มิดฟิลด์ดาวรุ่งเลือดน้ำหอมย้ายจากอาร์เซนอลมาร่วมทัพแฮร์ธ่าเบอร์ลินด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาล และก็ทำผลงานได้น่าพอใจ โดยลงเล่นให้กับทัพหญิงชราไปแล้ว 24 นัด ยิงไป 2 ประตูรวมทุกรายการ จากผลงานดังกล่าวทำให้ผอ.กีฬาของแฮร์ธ่าเบอร์ลินออกมายอมรับว่า มีแผนการที่จะซื้อขาดดาวเตะรายนี้มาร่วมทีมแบบถาวร หลังชื่นชอบผลงานนักเตะเป็นพิเศษ เอียนไรท์ตำนานกองหน้าอาร์เซนอลยอมรับ กลัวทีมรักจะเสียเอมิล สมิธโรและบุคโยซาก้าสองวันคิดที่เป็นอนาคตของแข้งไอ้ปืนใหญ่ไปให้คู่แข่งร่วมลีก หากทีมยังไม่แกร่งพอจะลุ้นแชมป์ในเร็วๆนี้ ทั้งคู่ถือเป็นสองนักเตะที่เป็นความหวังและเป็นอนาคตของอาร์เซนอล ทั้งสาวกไอ้ปืนใหญ่รวมถึงตัวผมด้วย เชื่อเถอะว่าทั้งคู่จะพาทีมกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่ได้แน่นอน แต่ปัญหาคือวันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ แล้วอาร์เซนอลยังห่างไกลจากคำว่าลุ้นแชมป์ ทีมใหญ่อื่นๆ จะต้องมาดูดตัวเด็ก2คนนี้ไปเสริมทัพแน่นอน และมีโอกาสที่เราจะเสียพวกเขาค่อนข้างสูงซะด้วย หากเรื่องร้ายๆแบบนี้เกิดขึ้นจริง ถือเป็นความเสียหายอย่างใหญ่หลวงสำหรับอาร์เซนอลเลยนะ เพราะขณะที่โค้ชกำลังทำงานหนักเพื่อยกระดับคุณภาพตามสเต็ปอย่างมั่นคง แต่แล้วกลับโดนสอยเอา2เสาหลักที่มีความสำคัญสูงสุดไปกลางคันแบบนี้ คุณไม่มีทางหาใครมาทดแทนได้แน่